สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัวล้อ CE28 นะครับตัวนี้เป็น งาน K ล้อเบา 4 Forming น้ำหนักอยู่ประมาณ4โลกว่าๆนะครับ เป็นสีน้ำตาลไม่ยิงทรายนะครับสเปคขอบ15กว้าง7 ออฟ35นะครับเป็นสีน้ำตาลไหม้พร้อมฝากลางที่มีเลเซอร์แดงนะครับ ฝากลางเลเซอร์แดงมากับล้อนะครับผมตัวนี้ เป็นงาน K Engine นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวดูสเปคกันนี่นะครับ งาน K นะครับงาน K ราคาล้อพร้อมล้อเปล่าก่อนเลยนะครับล้อเปล่าตัวนี้อยู่ที่ 9,500 บาทนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูล้อใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ผมจะให้ดู รอบตัวล้อก่อนนะครับมีความลึกหรือว่าก้านจะเป็นยังไงก็ประมาณนี้ก่อนเลยนะครับ โดยรวมนะครับดูระยะไกลๆก่อนนะ ใส่ได้กับ4รู100เท่านั้นนะครับตัวนี้เป็น4รู100ทุกรุ่นที่เป็นรถ Eco Car Honda Jazz City ยาลงยาลิสอะไรพวกนี้นะครับ Vios ใส่ได้หมดนะครับที่เป็น4รู100 Swift Nissan March ได้หมดนะครับ สวยจัดเลยสีมันเป็นสีน้ำตาลไหมนะครับแล้วก็ขอบเป็นขอบอโนไดซ์นะครับ แล้วก็น้ำหนักเบามากนะครับ4โลกว่าๆเองนะครับกับราคาที่โคตรถูกนะครับ 9,500 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้พร้อมใส่ฟรีและส่งฟรีนะครับ ล้อพร้อมยางอยู่ประมาณ 13,900 บาทเริ่มต้นนะครับ โอเคไปดูล้อกันใกล้ๆดีกว่านะครับ มาต่อกันที่ตัวล้อใกล้ๆนะครับตัวนี้มีฝา พลาสติกนะครับ มีตัวปั๊มหยอดแดงให้นะครับสเปคก็เป็น4รู100 4รู100นะครับออฟเซ็ตตรงนี้ไม่ค่อยลึกมากนะครับอยู่ประมาณ ครึ่งนิ้วนะครับแล้วก็ออฟเซ็ตด้านนอกนะครับเป็นตัวไดตรงนี้อยู่ประมาณนิ้วครึ่งนะครับนี่นะครับนิ้วครึ่งนะครับ จากตัวก้านเข้ามานะครับตัวก้านมีความหนานะครับผมว่าแข็งแรงแน่นอนนะครับกับความหนาอยู่ที่เกือบนิ้วเลยนะครับตรงนี้นะครับ ก้านด้านนอกนะครับมีความเรียวแต่ไม่บางนะครับ ครึ่งนิ้วนะครับความหนาตอนนี้ครึ่งนิ้วนะครับมีปั๊มนะครับตรงนี้ ปั๊มด้านนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็ปั๊มตรงนี้ แล้วก็ปั๊มด้านล่างตรงนี้ครับแรง บรรทุกได้ต่อวงอยู่ที่500กิโลนะครับ ต่อวงนะครับ4วงก็ 2,000 นะครับ สีโคตรละเอียดนะครับบอกเลยว่างานโคตรละเอียดนะครับเป็นยิงทรายนะครับแต่ละเอียดมากนะครับขอบจะเป็นขอบไดนะ ขอบไดเงาทองนะครับเงาเงาทองทองนะครับก้านจะเป็นสีน้ำตาลยิงทรายนะครับ สวยมากนะครับ กับราคา 9,500 บาทนะครับ ลองเอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยาง CE28 และเป็นล้อเบานะครับ ผมแนะนำงานตัวนี้เล่นได้เลยนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะ ที่ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ 094 นะครับ 540 9999 สวัสดีครับ